ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เป็นแอดมินเพจเทรดเขตร้อนชื้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษนะคะ เพื่อแนะนำมือใหม่ในการลงทุนในหุ้นนะคะ ก็ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก่อนที่จะมาลงทุนในหุ้นนะคะ คุณเคยได้ยินไหมคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนต้องศึกษาข้อมูลการลงทุนก่อนลงทุนเสมอ อันนี้คือเป็นสิ่งที่โบรกเกอร์แล้วก็พนักงานธนาคารหลายๆคนนะคะ ออคอยเตือนเราเสมอเนาะเวลาที่เราเดินเข้าไปเปิดพอร์ตกับเขาเนาะซึ่งสิ่งแรกนะคะที่ทุกคนควรจะรู้ก่อนที่จะลงทุนในหุ้นนะคะ ก็คือความเสี่ยงนะคะในการลงทุนในหุ้นเนาะการลงทุนมีความเสี่ยง high risk high return เนาะการลงทุนในหุ้นคือให้ผลผลตอบแทนที่สูงก็จริง แต่ความเสี่ยงก็สูงด้วยเช่นกันนะคะ ก็เสี่ยงความเสี่ยงมีอะไรบ้าง หนึ่ง ลงทุนในหุ้นหุ้นอะไร หุ้นบริษัทอะไร บริษัทมีความเสี่ยงที่จะเช่นล้มละลายอย่างการบินไทย <laughs> อ่ะเราจะไม่พูดถึงการบินไทยนะคะ ก็เออก็อ่ะเสี่ยงที่จะล้มละลายแล้วกันนะคะ แล้วก็หนึ่งสองก็คือเสี่ยงที่จะเอ่อซื้อหุ้นในราคานี้แล้วก็ราคามันก็ตกลงไปเนาะพอเราซื้อปุ๊บราคาร่วง แล้วก็อันที่สามก็คือมีความเสี่ยงเรื่องอะไรอีกอะไม่มีแล้วมั้งประมาณสองเรื่องประมาณนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งเสี่ยงเรื่องของบริษัทสองเอ่อความเสี่ยงจากตัวการเข้าซื้อหุ้นนะคะ บางทีเราซื้อแพงไป แล้วก็เราไม่รู้ว่าราคานั้นคือราคาที่แพงเนาะแล้วราคามันก็ตกลงไป หลังจากที่เราซื้อ <laughs> ก็นี่คือความเสี่ยงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนทราบกันนะคะ ก่อนที่จะมาลงทุนในหุ้นเนาะบางคนรับความเสี่ยงไม่ได้ก็แนะนำให้ไปลงทุนอย่างอื่น อย่างเช่นตราสารหนี้การไปซื้อพันธบัตรหรือการไปออมเงินฝากประจำก็ได้นะคะแต่สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังคงคิดมาดีแล้วนะคะสำหรับการลงทุนในหุ้นเนาะการที่จะเข้ามาเล่นหุ้น คือจะบอกว่าตลาดหุ้นเหมือนเป็นมันนี่เกมนะคะ มีเจ้ามีรายใหญ่ แล้วก็มีรายย่อยอย่างพวกเรารายย่อยพวกเรามักจะเป็นแมงเม่า <laughs> ที่จะแบบโดนเป็นผู้ถูกกระทำแต่ถ้าเกิดตลาดไม่มีไม่มีเม่าเลยเออก็ก็ไม่สนุกใช่ไหมคะก็จะไม่เกิดการดันราคาขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิดการที่โดนขายเทลงมาก็มันคือมันนี่เกมอะค่ะซึ่งถ้าใครชนะก็ได้เงินไปถ้าใครแพ้ก็คือเสียเงินเนาะในวันที่เราได้เงินก็จะเป็นวันหนึ่งที่คนอื่นเสียเงินนะคะอาจจะเป็นวันหนึ่งที่เขาหมดตัวเลยก็ได้ในขณะที่เราได้เงินเนาะในทางกลับกัน วันที่เราขาดทุนอาจจะเป็นวันที่คนอื่นเขาร่ำรวยจริงไหมคะนี่คือ นี่คือ <laughs> อะไรอะห่วงโซ่ของการเล่นหุ้นเลยจริงๆนะนี่คือแบบ วงจรจริงๆเออมันเป็นวงจร สำหรับการเล่นหุ้นเลยนะคะก็จะเป็นผู้แพ้และผู้ชนะนะคะในการเล่นหุ้น ฉะนั้นในการเข้ามาเล่นหุ้นยอมรับความเสี่ยงได้แล้วสองก็คือคุณจะต้องรู้ว่า คุณมาเพื่ออะไร อาจจะมาเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นหรืออาจจะมาเพื่อออมในระยะยาวถือยาวแบบดอกเตอร์นิเวศ เออแต่คนที่จะเป็นแบบดอกเตอร์นิเวศได้เนี่ยต้องมีเงินที่หนามากนะคะต้องมีเงินเยอะมากคือดอกเตอร์นิเวศสไตล์เขาแบบ ลงทุนในหุ้นคุณคุณค่านะคะแล้วก็กินปันผลไปทุกๆปีปันผลก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ เรารายย่อยเงินก็เงินเก็บก็ไม่ค่อยจะมีแสนหนึ่งถึงไหมไม่รู้ใช่ไหมคะในการที่จะมาเก็บเอ่อกินปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยต่อปีเราได้เท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมในขณะที่ดอกเตอร์นิเวศเขาแบบมีเป็นสิบล้านยี่สิบล้านไม่เขามีมากกว่านั้นจริงๆก็เป็น เอ่อมากกว่านั้นนะคะในขณะที่เขาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินของเขาอ่ะคือใหญ่คือแบบเยอะมากอ่ะเยอะมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินต้นของเราเข้าใจไหมเนาะซึ่งเขาทำอย่างนั้นได้ แต่ว่ารายย่อยอย่างเราทำไม่ได้หรอกอืมฉะนั้นเราก็ต้องมาเก็งกำไรกันค่ะซึ่งหลักการเก็งกำไรจะมีอยู่สองแบบหนึ่งเลยก็คือคนที่มาเก็งกำไรดูกราฟเป็นหลักเลยเทคนิคอลจ๋ามากก็คือกราฟดูกราฟอันนี้แหละจังหวะเข้าตรงนี้ละ พอพอกราฟเปลี่ยนโอเคขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนพวกนี้ต้องเก่งแล้วก็ชำนาญมากนะคะแล้วก็มีหน้าเทรดเป็นของตัวเองหน้าเทรดคืออะไรคือเคยเคยบอกไปคลิปก่อนๆแล้วนะคะก็ไปติดตามได้นะคะไปดูเพิ่มได้นะคะ อืมเขามีการฝึกฝนแล้วเขาก็อยู่ในตลาดเนี่ยมาหลายปีเนาะ เขาก็จะได้ทำกำไรได้ในแต่ละเดือนซึ่งเดือนหนึ่งเขาอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าปีหนึ่งอีกอ่ะอันนี้คือต่อเดือนนะเออเขาได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอ่ะอืม ส่วนกลุ่มที่สองมาเก็งกำไรก็ก็จริงแต่การเก็งกำไรอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเข้าใจไหม พื้นฐานของบริษัทเป็นหลักคือเอ่อสไตล์นี้ก็คือเป็นสไตล์ของคนที่เอ่อออมในหุ้นนะคะก็คือเอ่อมักจะลงทุนในระยะยาวแต่ไม่ได้เน้นกินปันผลอย่างเดียวเน้นก็คือเอ่อซื้อถูกขายแพงเหมือนกันแต่ลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีหุ้นหุ้นคุณค่านั่นแหละค่ะหุ้นพื้นฐานดีของพวกนี้เขาจะวิเคราะห์จาก งบการเงินนะคะหนึ่งเลยงบการเงินดีก็คือมีกำไรดีตลอดมีการเติบโต แล้วก็ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเนาะเออนี่ก็คือเป็นหุ้น พื้นฐานดีนะคะในในกลุ่มนี้เขาจะเล็งหุ้นแบบนี้ไว้นะคะแล้วก็มองเทรนด์ของตลาดเป็นหลักเนาะอย่างเช่นเทรนด์ของผู้สูงอายุอ่าสังคมผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอาอาจจะเป็นผลดีต่อหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลอย่างนี้เขาก็เล็ง เล็งซื้อหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลไว้อันนี้คือจะเป็นสไตล์แบบคนที่ วิเคราะห์ด้านของงบการเงินวิเคราะห์ด้านเชิงคุณภาพต่างๆวิเคราะห์สถานการณ์ทุกอย่างว่าเอ้ยตอนนี้เทรนด์ของประเทศเทรนด์ของทั่วโลกเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นเทรนด์ตอนนี้ New Normal ใช่ไหมคะใครที่ได้ประโยชน์จาก New Normal มากที่สุดคืออะไร หุ้นกลุ่มสื่อสารใช่ไหมการใช้อินเทอร์เน็ต work from home มากขึ้นใช่ไหมคะ หุ้นโรงไฟฟ้ามีการใช้ไฟมากขึ้นใช่ไหมคะในการ work from home เออแล้วก็หุ้นกลุ่มอะไรอีกอะ เอ่ออ๋อพวกกลุ่ม e-commerce ก็เหมือนกันอย่าง Shopee Lazada มีการช้อปปิ้งกันเยอะมากขึ้นในขณะที่หุ้นโรงโรงแรมเอ่อหุ้นห้างสรรพสินค้าเอ่อคนก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะใช้ใช่ไหมคะไม่ยังไม่กล้าที่จะไปเที่ยวเนาะอืมหุ้นสายการบินอย่างเงี้ยคนก็ยังไม่กล้าที่จะเดินทางเนาะด้วยเครื่องบินนะคะก็ หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะซึ่ง คนพวกนี้จะต้องมองเกมให้ออกนะคะว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุดนะคะ ก็ให้ลงทุนในกลุ่มนั้นโดยหลักการของเขาอาจจะ ทำ ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Average การทำ ดี ซี เอ คืออะไรก็คือการที่คุณตั้งใจนะว่า คุณจะกันเงินเงินเดือนของคุณเนี่ยส่วนหนึ่งอย่างเช่นคุณมีเงินเดือน ห้าหมื่น สมมตินะคุณจะกันสักหมื่นหนึ่งมาลงทุนในหุ้นและทำการ ดี ซี เอ คืออะไรเอา หนึ่งหมื่น เนี่ยที่คุณตั้งใจไว้อะค่ะซื้อหุ้นในทุกๆเดือนเท่ากันทุกๆเดือนนะ หนึ่งหมื่น เดือนแรก หนึ่งหมื่น เดือนที่สองอีก หนึ่งหมื่น เดือนที่สามอีก หนึ่งหมื่น เนาะ ในขณะที่คุณไม่สนใจเลยว่าราคาหุ้นที่คุณจะลงทุนน่ะราคาเท่าไหร่แล้วหุ้นตัวนั้นน่ะอาจจะราคาแพงขึ้นมาหรืออาจจะราคาถูกคือคุณไม่สนใจราคาหุ้นที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงเอางั้นก็เถอะเนาะอย่างเช่นเดือนแรกเอ่อคุณคุณซื้อหุ้นหุ้นของคุณที่คุณแบบเล็งไว้อะหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยคุณจะซื้อ หนึ่งหมื่น บาทแต่ราคามันแพง ตอนนั้นนะนะเดือนนั้นอะราคามันแพงคุณอาจซื้อได้แค่ร้อยหุ้นใช่ไหมคะในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่เดือนที่สองราคามันลงมาถูกลงมาหน่อยนึง ในราคา หนึ่งหมื่น บาทคุณสามารถซื้อได้ถึงสามร้อยหุ้นอืม อันนี้ก็คือหลักการ ดี ซี เอ ก็คือจะกลายเป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะบางเดือนคุณอาจจะซื้อถูกบ้าง บางเดือนคุณอาจจะซื้อแพงบ้างนะคะ นี่คือการ ดี ซี เอ ซึ่งเป็นเทคนิคที่มนุษย์เงินเดือน เขานิยมทำกันนะคะ ซึ่ง ก็ส่วนตัวก็คิดว่าเออมันก็ work นะ เออมันก็ work นะ ก็คือไม่ต้องคิดอะไร ก็คือตัดเงินเดือนออกมาแล้วก็เออไปซื้อเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย หรือบางคนดูกราฟเป็นนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือดูกราฟเป็น ก็หาจังหวะการเข้าซื้อโดยการใช้กราฟเนาะ ใช้ indicator ต่างๆนะคะ ก็เลือกซื้อหุ้นในหุ้นพื้นฐานดีนะคะ แล้วก็ออมมันไป ซื้อมัน ซื้อมันไปเรื่อยๆ ซื้อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ก็แล้วแต่ค่ะ อย่างนั้น ฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเก็งกำไรหรือจะมาออมในตลาดหุ้นต้องรู้วัตถุประสงค์ที่คุณเข้ามา และรู้เป้าหมายที่คุณเข้ามา คุณอยากได้ คุณต้องตั้งเป้าหมายค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ย ฉะนั้นคุณจะต้องมีการเก็งกำไรเข้ามาเกี่ยวด้วย ใช่ไหมคะ เนาะ อาจจะมีปันผลเป็นส่วนหนึ่ง แต่บวกกับกำไรที่ได้จากการขายหุ้นด้วยเช่นกันนะคะ คือการซื้อถูกไปขายแพงเนาะ อืม ประมาณนี้สำหรับการที่จะเข้ามาเริ่มต้นลงทุนในหุ้นก็จะมีรายละเอียดที่ยิบย่อยมาก น่าดูเลยค่ะ คือคุณต้อง เอ่อ ถ้าสายออม คือคุณต้องรู้จักการวิเคราะห์งบการเงินของบริษัท รู้จักบริษัทว่าเขาทำกิจการอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณมาสายเก็งกำไรจ๋าๆ คุณต้องศึกษาเรื่องของกราฟ กราฟทางเทคนิค การใช้ indicator ต่างๆนะคะ นี่คือรายละเอียดที่ทุกคนจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ถ้าเกิดใครติดตามเพจของเราก็จะได้ความรู้ด้านเทคนิคมากมากๆจริงๆในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ มือใหม่หลายๆคนที่จะเริ่มต้นศึกษาจริงจังนะคะ ว่าคุณเป็นสายไหนถามตัวเองก่อนนะคะ คุณเป็นสายไหน สายเก็งกำไรจ๋าๆหรือสายออมหุ้นเนาะ ถ้าสายออมหุ้นไปวิเคราะห์บริษัทเลยค่ะ แล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าราคาตอนเนี้ยมันถูกหรือแพงกว่ามูลค่าจริงๆของมันเนาะ ถ้าเกิดมันถูกให้ซื้อ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่ามันราคาแบบมันจะสวิงแค่ไหน ก็ไม่ต้องสนใจ เราคิดว่า เอ้ย เราซื้อราคาเนี้ยถูกแล้ว พรุ่งนี้มันจะลงต่ำ ต่ำกว่าราคา ราคาที่คุณซื้อ คุณก็ซื้อเพิ่มแค่นั้นแหละ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดคนที่จะมาเก็งกำไรจ๋าๆ ก็จะแบบดูกราฟเท่านั้นเนาะ อย่างที่บอก ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ให้กดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด เอ่อ subscribe นะคะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้แบบเริ่มเศร้าแล้ว คือ <laughs> เริ่มดราม่าอีกแล้ว ก็คือตอนนี้คือยอดกดไลค์คือน้อยมาก ยอด subscribe ก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากก็เออ กราบเลยนะคะ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ที่จะทำคลิปดีๆออกมานะคะ แล้วก็ตามกดไลค์ใน Facebook นะคะ Facebook จะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ ว่า ตอนนี้หุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ หุ้นตัวไหนที่มี volume เข้ามาแปลกๆ volume ก็คือปริมาณการซื้อการขายนะคะ ถ้า หุ้นไหนมี volume เข้ามาเยอะๆ แสดงว่าตอนนั้นมีคนสนใจที่จะซื้อขายกันเยอะ อันนี้จะเล่นการจะเล่นเก็งกำไรที่ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าราคามันจะมีการสวิงเนาะ สวิงขึ้นหรือสวิงลง เออ อาจจะแบบได้กำไรไปเลยหรือขาดทุนย่อยยับไปเลยก็มีนะ แต่ว่า ถ้าเกิดใครติดตามในเพจนะคะ ใน Facebook นะคะ เป็นหลักก็จะได้จะได้ไอเดียนะคะ ในการเทรดนะคะ ในการ อ่านกราฟเทคนิคต่างๆนะคะเนาะ จะได้เทคนิคเยอะอ่ะ อืม แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการที่จะเอ่อเปิดสอนออนไลน์นะคะ ซึ่ง ยังไม่ได้ทำคลิปเลย ก็คือกำลังทำจัดเตรียมทำสไลด์อยู่ แล้วก็ทำบทเรียนอะไร อยู่เยอะแยะมากมายค่ะ คือมันมีข้อมูลเยอะมากในหัว ก็ต้องเรียบเรียงออกมาให้ให้เป็นคำพูดที่คนอื่นเข้าใจง่ายใช่ไหมคะสำหรับเอ่ออาจจะเป็นคอร์สสำหรับมือใหม่ก่อนนะคะ ส่วนมือเก่าแล้วเอ่ออาจจะรออีกนิดนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะ โอเคนะ งั้นก็บ๊ายบายจ้า